สวัสดีพี่น้อง คลิปนี้พบพ้อกับช่องกาญจนา Channel มื้อนี้ข่อยสิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดแทด บ้านข่อยเอิ้นเห็ดแทดเด้พี่น้อง แต่ว่าข่อยบ่รู้ว่าบ้านหมู่เจ้าเอิ้นเห็ดอีหยัง แต่ว่าข่อยก็บ่มั่นใจว่ามันแม่นเห็ดแทดบ่ซุดอกบ่ เพราะว่าข่อยบ่ได้เก็บมา 10 กว่าปีแล้ว เบิ่งแน่เนี่ยพี่น้อง แล้วเบิ่งแน่ มันแม่นบ่พี่น้อง คอมเมนต์บอกข่อยแหน่เด้อเนี่ย ข่อยก็ว่ามันแม่นอยู่แล้วเนี่ย 10 กว่าปีแล้วที่ข่อยบ่ได้เก็บ เพราะว่าข่อยเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯเนี่ย ข่อยเพิ่งกลับมาอยู่บ้านนอก ข่อยเพิ่งกลับมา ลาออกจากงานแล้วก็มากลับมาอยู่บ้านนะพี่น้อง มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เพิ่งจะมา มาช่วงหว่างอันพฤศจิกานี่ล่ะ บัดนี้ฝนมันตก ฝนมันตกแล้วมันฮ้อน ข่อยเอางัวมาล่าม เอางัวมาล่ามพุ้นน่ะ ข่อยก็เลยเห็นเห็ดแทด บัดนี้ข่อยก็เลยมาเก็บ เบิ่งน่ะพี่น้อง มันแม่นอยู่บ่ เบิ่งแน่ คอมเมนต์บอกข่อยแหน่เด้อพี่น้อง คันนี่แม่ ข่อยก็ว่ามันแม่นอยู่ดอก ข่อยเก็บได้บักหลายแล้วพุ้นน่ะ เพราะว่าข่อยก็ว่าแม่นอยู่ล่ะพี่น้อง เต็มอยู่เด้พี่น้องพุ้นน่ะ ขาวจันทร์พานเต็มไฮ่นาอยู่ ตาสิอ่อนคัก นั่นก็สิพาไปเก็บ เนี่ย เบิ่งแน่พี่น้อง แล้วเบิ่งแน่พุ้นน่ะ นี่ดอกหนึ่ง เขาก็ว่ามันเห็ดแทดที่ว่านั่นกินได้อยู่แล้วนี่ พุ้นน่ะ หลายคัก อันบ้านนั่น บ้านหมู่เจ้าเอิ้นเห็ดอีหยังนี่ นี่ บ้านข่อยเอิ้นเห็ดแทด เดี๋ยวดอกหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเด็ดขา นี่ นี่ดอกหนึ่ง หาเรียกเอาดอกมันบ่นี่ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว เพียดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ตุ่มๆเลยนี่ ดอกนี่ ฝนตกแล้วอากาศมันร้อนแล้วมันเอาแล้วเห็ดออกนะพี่น้อง เนี่ย ดอกหนึ่ง อุ้ย เดี๋ยวพี่น้องเต็ม เยอะมากเลยค่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่พุ่น มีแต่ดอกใหญ่ๆ มีแต่ดอกอ้วนๆ ไปหมกเนาะ หมกใส่ผักอีตู่กิน แซ่บๆ พี่น้อง เดี๋ยวเอากองไว้นี่ก่อน เดี๋ยวค่อยเด็ดขาทีหลัง มือถือกล้องอยู่พี่น้อง เอางัวมาล่ามก็เลยเห็นนะพี่น้อง เบิ่งนั่น เก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ด บ้านข่อยเอิ้นเห็ดแทด บ้านหมู่เจ้าเอิ้นเห็ดหยังพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกข่อยแหน่เด้อนี่ นี่ เอางัวมาล่าม มาล่ามงัวก็เลยเห็นเห็ด เบิ่งมันเฒ่าแล้วอันนี้ มันเฒ่าแล้วบ่เอาหรอกเนาะ อย่าพี่น้อง เห็ดแทด แต่ละนั่นบ้านอาจจะเอิ้นบ่คือกันเด้อพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้มันเฒ่าแล้วมั้ง มันสิแห้งแล้ว นี่พี่น้องหลายคักเบิ่งนี่ บ้านหมู่เจ้าออกไปนี่น่ะ หลายคักอีหลี พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้า เห็ดแทดจ้า เห็ดแทด ดอกหนึ่ง กองไว้นี่ซะก่อน เดี๋ยวค่อยเด็ดขา เพียพี่น้อง โอ้ เยอะมากเลยนู่นน่ะ บ้านหมู่เจ้าเอิ้นเห็ดหยังกะคอมเมนต์ทักทายเข้ามาได้เด้อพี่น้อง พู้น พู้นน่ะพี่น้อง เต็มไฮ่นาอยู่เด้อพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะ มันดอกน้อย น่ะ ทักทายกันมา เข้ามาได้เด้อจ้า บ้านข่อยเอิ้นเห็ดแทด ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้าเด้อ เพียพี่น้องอีกหม่องหนึ่ง เพีย นู่นน่ะ อันนี้ก็ดอกเห็ดนะคะ เพิ่งจะเกิดอันนี้ เพีย เพีย บ่ได้ลงคลิปยาวโดนแล้วพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เพื่อที่ว่ามันสิมีการแจ้งเตือนยามข่อยลงคลิปไป จั่งใดกะคอมเมนต์ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ นี่ ได้บักหลายแล้ว เดี๋ยวสิเด็ดขาแล้วพี่น้อง เพียอยู่ในกระคุก็มีอีกพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอาไปหมก พอดีเราก็สิไปหมกใส่ผักอีตู่ใส่ใบตอง อู้ แซ่บ จั่งใดเดี๋ยวขอตัวเก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันสิฮ้อนแดดก่อน จ้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ